มารีวิวของส้มพี่น้อง ของส้มนะคะ บักม่วงน้อย บักยมจ้ะพี่น้อง บักม่วงน้อย บักยม บักขาม บักขามป้อมนะคะ อันนี้เหลือจากที่ขายให้ลูกค้าเนาะ เหลือจากที่ขายให้ลูกค้านะคะ มาชิมให้ดูนะคะ เบิ่ง บักม่วงน้อยพี่น้อง อู้ ของเปรี้ยว ของเปรี้ยว แต่ถามว่าหมิวหมิวก็บ่ค่อยมักปานใดพี่น้อง ของส้มบ่ค่อยสู้ปานใดนะคะ แต่มาซิมให้เบิ่งเด้อ บักม่วงน้อยพี่น้อง ยังมีอย่างอยู่นะคะ เดี๋ยว บักม่วงน้อยกับแจ่วบองนะคะ เนี่ย แจ่วบอง ของส้มมันอยู่เกาหลีหายากจ้ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเอาไปล้างก่อนนะ แป๊บหนึ่ง ล้างยางออกก่อนแป๊บหนึ่งนะคะนี่ อ่อนๆแบบนี้เด้อ หอมหอมเด้อพี่น้อง กินกับแจ่วบองยั่วๆ นี่ค่ะ แจ่วบองฝาแดงนะคะ แจ่วบองฝาแดงนะคะ ตวยไป ตวยไปไปที่เนี่ย อืม อ่ะหอม อืม ผมท้าใจ เปรี้ยวสะใจมาก มะม่วงหน่อย มะม่วงหน่อยกับเจียวบองยั่วๆจ้า อืม มะขาม มะขามหน่อยพี่น้อง มะขามหน่อยยังเหลืออยู่เด้อ มะขามน้อยมีเย็นค่ะค่ะ อืม รสชาติอีกแบบหนึ่ง รสชาติคนละแบบ ของส้มหมิวบ่ค่อยมักปานใดเด้อ ของส้มบ่ค่อยสู้จ้ะ บักย่อม บักย่อมพี่น้อง <coughs> บักย่อม บักย่อม อยู่เกาหลีก็มีบักย่อมเด้อพี่น้องเด้อ บักย่อมบ่ค่อยสู้บ่ค่อยส้มปานใด เรียงลำดับบักขาม บักม่วง บักย่อม บักม่วงน้อยส้มคัก รองลงมากับบักขาม รองลงมากับบักย่อมจ้ะพี่น้อง จ้ะ วันอาทิตย์มื้ออื่นนะคะ มื้ออื่นวันอาทิตย์ร้านแม่ค้าส่งของนะพี่น้องเด้อ วันอาทิตย์ร้านแม่ค้าส่งของนะคะ ไปแล้วจ้า